สวัสดีครับ ชื่อพี่ปังปังนะครับ อยู่ปีห้าครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อพี่เบสอยู่ปีห้าค่ะ
ครับวันนี้ก็ยินดีน้องๆนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่โครงการของ BRAND'S Admission Reality นะครับผมปีที่ สาม แล้วนะครับผม
ใช่ <laughs> จากเว็บเด็กดีนะคะ
ครับ
โอเค
เย้
เนี่ยค่ะจะให้มีเพลงไหม
โอเค ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพิพิธภัณฑ์อะไรครับ
พิพิธภัณฑสถานวาดวิทยาวัฒน์นะคะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมห้องพระมหากรุณาธิคุณนะครับผมไปดูกันว่าข้างในมีอะไรครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อืม
อ่า
จะ
ค่ะแปะเลยแปะแปะแปะ
แปะไว้ด้วยกันไหม
แปะด้วยกันแปะแปะเอานี่เลยไหมเออมาเดี๋ยวแปะ
มาเดี๋ยวแปะ
เรียงเรียงไล่ลงมาไหม
ใช่ไหมไอ้ตรงสีน้ำตาลน้ำตาลเป็นโพรงประสาทฟันรู้จักใช่ไหมครับไอ
คืออันเนี้ยเป็นฟันที่ตัด
เอ่อแนวขวาง
ตัด เพื่อที่จะดูข้างในของฟัน
เป็นชาวอิตาลี ก็เป็นคนที่ออกแบบตึกนี้จะไม่มีเสาเข็มจะใช้เป็นคานแบบแพนะคะนึกออกนึกภาพแพออกไหมคะเนี่ยค่ะจะเป็นรอยเนี่ยคานอย่างเงี้ยจะมีเยอะไปหมดเลยตึกเนี้ยจะแข็งแรงมาก ได้นะคะเนี่ยเรา ได้
ตรง
เป็นรูปซามูไร
เหลือไว้ก็ดีนะ ตั้งแต่สมัย
ดีค่ะ
ที่ลองอ่านดู
คือต้องปั่นแล้วก็แบบเครื่องต่อก็คือใช้แรงปั่นตั้งแต่เช้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขา
แต่สมัยนี้นี่ก็ สมัยนี้ก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ก็งงอาจารย์บอกอาจารย์ได้แล้วว่าแบบตึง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 
แต่จริงๆหมอฟันแบบ พี่ว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าทักษะนะ มันเหมือนกับว่ามันใช้ทุกทุกอย่างอะทุก skill มือก็ทำขาก็เหยียบหัวก็คิดเหมือนกับว่าแบบ
ผมก็คิดเออ
เออมันก็มันไม่ใช่แบบงานที่ที่ง่ายแต่ว่ามันก็ท้าทายอะไรเงี้ยถ้าทำแต่แต่ถ้าฝึกอะน้องก็ทำได้ทุกคน
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ skill มันจะอยู่กับตัวเราตลอดไปเข้าใจป่ะไม่
ใช่มันเป็นทักษะ
เราทำได้แล้วมันก็จะติดตัวไปตลอดเลยอะไม่ต้องมาแบบ
เหมือน
เนาะ มันอะไรมั้ง
เหมือนขับจักรยานได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนนั่งอยู่
ไฮโซมาก
และนี่ก็เหมือนในไมโครเวฟอะ
เออ
แต่มันแข็งแรงมากเลยเดี๋ยวนี้จะบางกว่าเนาะ
นี่คือ อันนี้คือดั้งเดิมจริงๆใช่ไหมครับทั้งหมดเลย
ทางเดิมใช่ใช่ของเดิม
เนี่ยยกมา
เขามีอยู่สองตัวเขาเอามาประกอบรวมให้เป็นตัวเดียวเพื่อจะให้สมบูรณ์แบบ แล้วก็มีที่ศิริราชก็มีสมัยก่อนเขาสร้าง
อ๋อ
เป็น black
ยิ้มมาไม่ดัง
ค่ะ
อันไหนอะ
คะป่าจะใช้
เนี่ยตรงเนี้ย
คือไม่ใช่ว่าดูให้กับลุงว่าอย่างนี้อะไรยังไงนะเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีการที่แบบว่าพอเราดูปุ๊บทำเลยจะไม่ใช่ที่นี่ก็จะแบบแบ่งเป็นส่วนๆนะครับผมแต่ตรงเนี้ยมันก็เป็นส่วนกลางนะครับผมในการคัดกรองคนไข้แล้วก็ส่งไปที่
การ หัวหน้าภาคของ ภาค oral med ก็คือตัวที่คอโลกนะคะ
อาจารย์ค่ะส่วนใหญ่คนไข้ที่มานี่มีปัญหาด้านไหนเยอะที่สุดอะคะ
ก็เป็นเกี่ยวกับฟันผุแล้วก็โรคปริทันนะคะ
ส่วนใหญ่สาเหตุของ ของคนไข้ที่มานี่ส่วนใหญ่จะมาจากอะไรอะคะ
สาเหตุนะคะก็คนไข้ก็ ดูแลสุขภาพในช่องปากไม่ดีปล่อยปละละเลยนะคะ แล้วก็กว่าจะมาถึงก็ฟันผุทะลุโพรงประสาทไปหมดแล้ว
วันวันหนึ่งนิสิตได้ตรวจคนไข้
เอออย่างน้อย
กี่รายคะ
หนึ่งรายวันนี้ช่วงช่วงผ่านไม่ค่อยจะมีคนไข้วันนี้ฝนตกหนัก <laughs> เลยมีคนไข้น้อย
อาจารย์ตรวจปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ทำเลยทันทีต้องทำกับนิสิตคือคนไข้เราจะมีประเภทที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกเรื่องการ จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเลือกกับนิสิตแล้วก็
อาจจะต้องนัดคิว
ถ้านัดคิวอ่ะ
ไม่หมายถึงว่านัดนัด
อ๋อนัดคิวใช่เขาจะนัดคิวอีกทีนึงพอเรา พอตรวจตรงนี้ใช่ไหมที่เขาโรคว่าคนไข้เป็นอะไรบ้างแล้วเนี่ยพอส่งขึ้นไปข้างบนปุ๊บเขาจะมีคิวมาให้แล้วพอถึงเวลาหมอก็จะโทรไปนัดเองว่าเออวันนี้ว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแบ่งๆกัน อย่างเพื่อนคนนั้นก็จะบันทึกการสบฟันอะไรเงี้ยครับมันก็จะแล้วแต่แต่ช่วงเนี้ยมันจะเห็นว่างๆกันเยอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจบแล้ว <laughs> หมายถึงว่า <laughs> เราก็จะชิวพี่ก็จะชิวๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทำ
ยังไม่เห็นบรรยากาศของจริง
อืมใช่
ต้องเป็นตอนเช้า
จริงๆมันจะวุ่นวายกว่านี้เยอะเลยครับเพราะว่ามันจะมีปีอื่นด้วย
คือเหตุผลที่พาน้องขึ้นมาชั้นสามก่อนเพราะว่าให้ดูอะไรดีๆ
โอ้โห
ความโหดจะอยู่ชั้นสอง
ฟังบอกให้ดูอะไรดีๆ เสร็จแล้วพอดีเลยเราเลยไม่ทันมาเลยนั่งเก็บของ
ไหวแล้วนะด้วยโจทย์เนี่ยมาถ่าย
ห้องเล็กๆเอาไว้เอ็กซเรย์โดยที่เราไม่จะไม่ต้องส่งคนไข้วิ่งไปอีกตึกหนึ่งก็นิสิตก็สามารถเอ็กซเรย์เองได้เลยแล้วก็ให้อาจารย์เช็ค ลองดูไหมครับเอ็กซเรย์
เราให้เสร็จก่อน
ก็คือชั้นสองเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับผมแบ่งครึ่งโดยมองตรงนี้ อันนี้คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งฝั่งเนี้ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโดยประมาณนะเป็นที่ขูดหินปูนนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นอุดฟันกับรักษาของรากฟันครับผมลองไปดู
เรียนแบบหนักๆเนี้ยแบบคือเรื่องกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะคือแบบ
นี่ไงไล่เลย
ได้ครับ
ใช่คือแบบว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำขนาดไหนอะไร
เดี๋ยวเครียดเลย
ปีหนึ่งเข้ามาเนาะก็มีเยอะเยอะเลยอะรับน้องแบบ
อุ้ยปีหนึ่งเนี่ยเป็นปีสนุกมาก
พี่ว่าทำปีหนึ่งอะ สนุกสุดแล้วแล้วก็คือปีหนึ่งมันเรียนแบบไม่หนักด้วยเนาะแบบมันจะ
ใช่
มันจะเป็นวิชาข้างนอกเราจะไม่ค่อยเข้าที่เนี่ยเราจะไปเรียนอยู่ในข้างในใหญ่ๆไปเรียนรวมกับคณะอื่น
สบายวิชาเลือกวิชาอะไรเงี้ย อืม ใช่ ครับ
เราข้างในจุฬาใหญ่ก็มีอะไรให้ทำแบบเยอะมากแบบ พวกกิจกรรมพวกลอยกระทงอะไรเงี้ยเราก็สามารถเข้าไปจริงๆคือ
จริง
เป็น staff เป็นอะไรก็ได้คือมันจะมีงานใหญ่ๆอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวสักพักนึงเราลองสังเกตบอร์ดดีๆอะมันก็จะมีแบบแปะรับ
เป็นงานของปีหนึ่ง ใช่
ชมรมนู้นชมรมนี้
สมัคร staff นู่นเออชมรม
งานบอลนี่
เอองานบอล
ใช่
งานบอลแต่มาถึงก็จะเป็นเฟชชี่ก่อน
ประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์อย่างเงี้ย
เฟชชี่อะไรเงี้ยครับอืมช่วงนั้นปีหนึ่งก็จะ
เออกีฬาเฟชชี่
หลั่นล้าสนุกนะ
สนุกสนาน
เยอะมาก
ไม่มีอะไรในคณะมันก็จะมีแบบเฟชชี่ก็จะเป็นอะไรพวกกีฬากีฬาสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมีแบบทำพาเลทสแตนเชียร์
แล้วก็จะมีแบบในทันตะก็จะมีหลายมหาลัยมารวมกันแล้วก็จะมีอลีของเรากองเชียร์ของเราก็
เออ
อ๋อ
อันนั้นจะเป็นงานอะไรนะสีเขียวปะ
เออ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ละ
ไม่มันเป็นเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ คือคือมันจะมีแบบ
ห้าเคียวแล้วห้า
กีฬาเฟ
แก่แล้ว
เคียว
ชชี่มีกีฬาเฟช
ลืม
เออ
ชี่แล้วก็มีกีฬาสีเขียวคือมีหลายหลายอย่าง
อืม
เยอะมาก
มากอืม
เยอะ แล้วก็มันจะมีค่ายเยอะเนาะค่ายพัดค่ายอาสาเดนแคมป์อะไรเงี้ยครับคือมันจะมีเยอะมากคือมันจะไม่แค่ในคณะอย่างเดียวอะ
อืม เดนแคมป์เออค่ายมาค่ายค่ะ
เราก็จะไปเจอเพื่อนๆนอกคณะอื่นโอ้โหเยอะแยะ
ในมหาลัยก็มีใช่ครับ ปีหนึ่งอะเข้ามา
รีบหาเพื่อนข้างหน้าข้างนอกให้เยอะที่สุด
แต่จะไม่มีโอกาส
ใช่
เพราะพอปีสองเข้ามาปุ๊บเราก็จะอยู่กันแต่ในนี้
ในการหาเพื่อนแล้ว ใช
จะค่อยๆอยู่ใน่นี้
ใช่ครับ
คือจะไม่มีวันได้ไปเรียนอะไรกับรวมกันแล้วเลยป่ะคะ
คือเราอ่ะจะต้องรีบรีบเก็บ
มีตอนปีหนึ่ง
ในหนึ่ง
ที่ได้เรียน
เอ่อรีบ
ไม่
รวมกับ
เก็บวิชาเลือก
หมายถึงว่าถ้าแบบเริ่มปีสองอะไรเงี้ย
ใช่พอปีสองปุ๊บจะเริ่มเป็นวิชา
อ๋อ
วิชาในคณะ
ของคณะแล้วเราก็ต้องเรียนกันอยู่ในคณะ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีวิชาเลือกให้ผ่อนคลายแล้ว แต่พวกแบบอะไรแบบ
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่ค่อยผ่อนแล้วเนาะ
ง่ายๆอะไร
ใช่เพราะอยู่
ไม่ค่อยผ่อนคลาย
เน้นละเริ่มเริ่มจากแนว
คณะพี่ว่าไม่ผ่อนแล้วจริง
ก็จะสนุกกันไปอีกแบบ
ใช่ไหมสนุก
เออ สนุกอีกแบบ
สนุกไปอีกแบบนึง
สนุกกับสิ่งที่น้องเลือก
เพราะว่า
ใช่
เลือกเข้ามา
เราก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆอย่าง
ใช่
เวลา
เมื่อกี้ได้ไปดูอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ยปีสองก็จะเริ่มผ่า
เออก็จะสนุกว่าเอออาจารย์ใหญ่มีอะไรให้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง
แต่จริงๆสนุกนะถ้าถ้าถ้าชอบอะไรเงี้ยก็สนุก
ใช่
อย่าง
มีแบบส่องกล้องดูเชื้อดูนู่นดูนี่แบบทดลองนู่นนี่นั่น
ใช่ ทำแลบอะไรเงี้ยก็บางทีก็คลายเครียดได้เหมือนกัน
สนุก
ไอพี่พูดจริงหรือพี่ประชด
สนุกมากแบบได้แบบว่าเออแว็กใช่ไหม
จริง
แบ็คฟัน
เออแว็กฟันที่มันเป็นซี่ๆอะไร
ไม่ผ่านกำลังถือไปส่งอาจารย์แค่หลุดมือตกเจงทำไมอะไร
เออ ทำใหม่อยู่กับเพื่อนทุ่มหนึ่ง
ไม่แต่แต่พูดให้ พูดให้ฟังในแง่ดีจริงๆก็คือว่าอย่างหมอเนี่ยน้องคือพี่มันก็มีเพื่อนอยู่หมออะไรเงี้ยเขา ไม่ใช่หมอคือหลายๆคณะที่นั่งเรียนทั้งวันเงี้ยน้องมันมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะแต่ของเราเนี่ยเรียนปุ๊บสลับไปทำแลบบ้างมัน
อืม
เออเออ
มันได้ผ่อนคลายจริงๆอันนี้พูดตรง
เรามีเยอะเยอะอะแบบว่าเหมือนแบบมันมีหลายแนวให้ทำ
ๆใช่
อย่างนอกจากแลบแล้วพอแบบขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นปีสามปุ๊บเราเป็นหุ่นจำลองแล้วอ่ะเราเริ่มทำในฟันเออในหุ่นอะไรเงี้ย
ทำในหุ่นจำลอง เข้าใจแรกๆพี่ก็เป็นอย่างแบบหดหู่เหมือนแบบปรับตัวยังไม่ได้
คือปรับตัวตอนแรกจะปรับตัวยากนิดนึงเพราะแบบจากที่แบบที่เราเรียนก็เรียนมีเรียนพิเศษอ่ะแบบมีคนมาป้อนให้เงี้ยคราวนี้เราต้องหาเองแล้ว
ใช่
เออ
แล้วอย่างที่พี่เคยบอกน้องแบบหมอฟันมันเป็นงานที่ใช้
จริง
skill เนาะพอเราเรียนปุ๊บเราเรียนรู้ skill ปุ๊บมันก็เหมือนเล่นเกมเลยเนาะได้ skill มันอยู่ติดตัวเราไงเราไม่ได้แบบ
เออ
Up skill
ใช่เออแล้ว skill เราจะ up ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดตลอด
อ่า
เก็บ item
ไปเลย
แต่มันก็สนุกนะถ้าแบบว่าน้องทำได้มันจะภูมิใจอะเหมือนกับว่าเฮ้ยทำได้เฮ้ยเราทำได้แล้วก็มันจะเหมือนเก่งขึ้นเรื่อยๆจะจะรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าเออเร็วขึ้นทำได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม รู้สึกดีที่สุดคือแบบคนไข้กลับมาแล้วเขาหายอ่ะ
มันจะสนุกอะใช่ใช่
พี่เคยรักษาคนคนหนึ่งเป็นเป็นแม่พี่เองคือเขาเป็น
ภูมิใจ
คนคนหนึ่ง
คนที่ เป็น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 แม่พี่อะคือเขากลัวหมอฟันมากเป็นคนที่แบบเจอหมอฟันแล้วแบบกรี๊ดเลยอะ
คนคนหนึ่งคือแม่พี่เอง
แต่ลูกมาเรียนหมอฟัน
เออ
ใช่แล้วจะ
แม่เจอลูกกลับมาแม่กรีดอะไร
ใช่แล้วแล้วมีแล้วมีวันหนึ่งด้วยความมีเหตุจำเป็นที่พี่จะต้องรักษาแม่พี่คือการอุดฟันซึ่งใหญ่มากจริงวันนั้นพี่ไม่ได้เตรียมตัวอุดมาเลยแม่พี่เกลียดกวดกัน
กลัวกัน
กลัวการกอฟันอะไรเงี้ยปรากฏว่าพี่ต้องทำอะไรเงี้ยจนสุดท้ายพี่ทำแล้วทำสำเร็จอย่างเงี้ยคือแม่พี่หลังจากนั้นแม่พี่บอกแม่พี่ไม่กลัวหมอฟันแล้วเงี้ย
เออ
เออพี่รู้สึกว่าเอ้ยแม่งเราโตแล้วอ่ะเราเราสามารถทำอะไรให้ให้คนอื่นได้แล้วก็สบายใจหมอฟันไม่ใช่แบบว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเป็นแค่หมอฟันหรือเปล่าหรือแบบไม่ได้ช่วยชีวิตคนไข้อะไรเงี้ยแต่
อืม
ที่เราทำทำไปทุกวันจริงๆก็คือการช่วยคนไข้ทางหนึ่งนะ
ยังมีสอบต่อใช่ไหมก็อันไหนที่เราสอบไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเรายังทำได้ไม่ดีอ่ะเออเอามันมาเป็นบทเรียนดีกว่าเออเพื่อพัฒนาต่อไปให้เราแบบเออเก่งมากยิ่งขึ้นหรือว่าปรับปรุงการเรียนรู้ของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ เราต้องพัฒนายังไงเราต้อง เราต้องคือบางทีเราจะรู้เองเลยว่าอืมเราไม่น่าผัดวันประกันพรุ่งเลย
เออ
<laughs> เราไม่น่าขี้เกียจเลยอืมเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นแรงผลักดันเนาะให้เราแบบว่า
ตอนนี้เราเป็น
แบบคราวเนี้ยเราจะไม่ยอมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยสู้ๆ
เย่ปรบมือหน่อย
อยากจะอยากจะเข้าอันเนี้ยแล้วอะแล้วอันอื่นคนอื่นจะแบบจะเข้ามายังไงก็แล้วแต่อยากให้แบบเรามั่นมั่นคงในสิ่งที่เราเลือกไว้และอย่าเสียใจที่เลือกไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ที่เราเลือกไปแล้วอะครับ
สำหรับอ่ะถ้าสมมติถ้าได้ก็ดีถ้าทุกคนตอนนี้ทุกคนคงอยากเข้าทันตะแต่ถ้าไม่ได้อย่าท้อถ้าชอบจริงๆสอบอีกปีไม่เสียหายไม่ได้แบบฉันจะไม่ซิ่วอยู่แล้วเราไปเรียนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งแบบจบมาสมมติอ่ะเรียนเรียนสักอย่างแล้วจบมาสี่ปีแล้วก็ ชีวิตทำอะไรอ่ะเราไม่ชอบอ่ะเอออีกสักปีหรืออีกหลายๆปีก็ได้สอบสอบให้ได้ถ้ามันชอบจริงๆอ่ะมันไม่มันไม่มีคำว่าเสียดายเวลา
ก็ อันนี้ก่อนละกันเนาะก็มันกำลังจะออกผลมันจะออกใช่ไหมก็ขอให้โชคดีแล้วกันอะไรเงี้ยหมายถึงแบบเป็นตามที่ทุกคนนะครับแบบอยากได้อยากให้ผลออกเป็นยังไงก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะก็ขอให้ติดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือยังมีสอบต่อใช่ไหมก็ก็ตั้งใจเนาะหมายถึงว่าโอเคเหมือนที่เบสบอกถ้ารู้ว่าเราพลาดอะไรตรงนั้นไปอ่ะอยากให้มันเกิดขึ้นอีกก็เออทำมันใหม่เนาะ พี่รู้สึกว่าแบบเออ จะฟิตสุดอะก็คือตอนเนี้ยตอนม .หก หมายถึงแบบว่าสมมติถ้าเราไปจบไปแล้วเอ้ยหมายถึงแบบเข้ามาแล้วแล้ว ไฟมันจะหมดแล้วอะเหมือนให้เราไปซิ่วใหม่แล้วความรู้สึกมันก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยเออพี่ว่าตอนเนี้ยถ้าเรายังไหวอยู่ก็ทำไปเลยทำให้เต็ม ที่มัน มันก็เหมือนแบบทุ่มกับมันครั้งเดียวคือโอกาสมันมีมาหลายครั้งแต่พี่ว่าครั้งตรงเนี้ยมันคือเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วที่เราควรจะคว้ามันไว้ก่อน
ค่ะก็วันนี้ก็พวกเราทั้งห้าคนก็ได้มาทัวร์คณะที่พวกเราอยากเข้ากันนะคะก็มีตั้งแต่แบบขึ้นไปตอนเช้าไปหาอาจารย์ใหญ่
ครับ
ได้มาดูโรงอาหาร <laughs> ไปดู
เออโรงอาหาร
กินด้วยอาหารสุดยอดมาก
ครับ
<laughs> ยังไงดี
อาหารที่นี่เดี๋ยวอยู่หกปีก็จะได้กินแบบนี้
ไม่แบบขึ้นมาหุ้ยตกใจมากแบบจัดแบบโอ้ เต็มจัดเต็มขอบคุณอาจารย์ที่เขาให้มาเนอะแล้วก็นะได้ไปดูแบบตั้งแต่พี่ทำฟัน
ครับ ครับ
พี่พี่ทำแลบ สองแดง และเสาอากาศไม่ใช่ ส่วนนั้นคือเสาอากาศ น่ะก็คือวันนี้ก็สนุกมากคือจากเขาแล้วก็คือเพราะว่าวันนี้แบบเป็นวันที่สนุกมากและได้ความรู้เยอะมากจริงๆแบบว่าคือไม่ว่าเขาจะถามอะไรแบบมีคำถามเยอะมากรู้สึกตัวเหมือนกัน
ไม่ไม่เป็นไรครับ
พี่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 ตอบให้ทุกอย่างพี่พี่น่ารักมากๆก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั้งสี่คนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่วันนี้มาให้ความรู้ให้ความสนุกสนานแล้วก็ให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับพวกเรานะคะก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้เจอกับพี่ๆปีหน้าใช่เพราะพวกเราเชื่อว่าเราอยากมาเป็นรุ่นน้องของพี่ๆในรั้วแห่งนี้
ครับ อ่า
ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เย้
ไอ้ไงงอมมาก
ค่ะก็วันนี้ก็พวกเรานะคะเออเด็กนักเรียนม หก สี่ชีวิตเอ้ยห้าชีวิตแล้วก็พี่ๆนะคะก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันก็ขออนุญาตเอ้ยขอลาไปก่อนนะคะไปเจอกันโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ